สวัสดีครับ เข้าสู่ช่อง Boom Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเล่นกันเลย ถ้ากดไลค์กดติดตามแล้วไปดูกัน เราเข้าไปในห้องผู้จัดการ กันเลยนะครับ ยิงมันเลย เฮ้ยพวกยิงมันนี่หน่อย โอ้ยใครตีวะ เอาเหรอเอาเหรอจะเอาเหรอ โอ๊ย ปากกระเบนน้ำจืด อะไรออกมา ไม่ตาย ใส่ชุดเกราะแป๊บ ขอบคุณนะเพื่อนที่ช่วย ประตูหายไปไหนทุกคน โอ้ ทุกคน ซอมบี้พังประตูแล้ว ตายแน่ๆเลยเรา จริงไหม จริงแหละ อุ้ย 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 วิ่งมาแล้ว เพื่อน สกัดหน่อยเพื่อน เอาเหรอ เอาเหรอ โอ้ย อย่ามาลุมเยอะหลาย ลูกกระสุนก็มีจำกัดเดี๋ยวนี้ค่ะ เฮ้ย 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 มาถึงยัง ครับ เฮ้ ไฮ โอเค โอเค น่ากลัวมากเลยอะทุกคน อุ้ย ลูก น่ากลัว น่ากลัวมากเลยทุกคน อุ้ยใหญ่ โทษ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  โทษครับโทษครับผมตกใจครับขอโทษ ลูกกระจอก เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ช่อง Boom Story ด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับ วันนี้พอแค่นี้แล้วนะครับ รอติดตาม EP หน้า บ๊ายบาย